มาคุยกันนะคะ คิดถึงทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องใส่แว่นตาแล้วมองไม่เห็นเลย สวัสดีค่ะជំរាបសួរបងប្អូនចាចា Good morning อรุณสวัสดิ์ สวัสดีตอนเช้า <laughs> ทุกคนมาทานกาแฟด้วยกันนะคะ ตอนนี้แปดโมงครึ่งนะคะ มามามาทานกาแฟด้วยกันนะคะ ตอนนี้ยิงอยู่กัมพูชานะคะ ยิงอยู่กัมพูชานะคะ คงแบบอีกเดือนหนึ่งจะได้กลับเมืองไทยนะคะ ตอนนี้มาทำธุรกิจที่กัมพูชา เพราะหญิงเป็นคนกัมพูชานะคะ แล้วก็หญิงอยู่เมืองไทยหญิงก็ เอ่อ ขายของหรือทำงานไม่ได้ค่ะ เพราะเรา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 อยู่ได้อยู่ฐานะแบบเป็นผู้อาศัยนะคะ ที่ประเทศไทย แต่ หญิงมาที่กัมพูชาหญิงก็ขายของได้ หญิงทำธุรกิจของหญิงได้นะคะ โอเคขอบคุณนะคะ หญิงไม่ได้ออกมานานเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ คิดถึงทุกทุกคนนะคะ ถ้าเป็นคนกัมพูชาก็คอมเมนต์กัมพูชานะคะ หญิงจะได้พูดภาษากัมพูชานะคะ ทุกท่านค่ะ ชื่อใหม่ช่องใหม่นะคะ ชื่อใหม่ช่องใหม่ นะคะ ยังเจ้าของช่องยังสับสนอยู่เลยว่าตัวเองชื่ออะไร ขออภัยนะคะทำผิดทำถูกก็ทำไปเหอะ มันเป็นตัวตนของเราเนาะเราไม่ต้องว่า โอ้ยเราทำไม่เป็นเรากลัวผิด กลัวคนนี้ว่าคนนู้นว่านะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเลย หญิงก็เป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ อยากเปลี่ยนชีวิต อยากทำได้เหมือนคนอื่นเนาะอยากทำได้เหมือนคนอื่น แต่เราทำยังไงก็ไม่เหมือนเขา เพราะตัวของเราเองนะคะ เราไม่สามารถทำเหมือนคนอื่นได้เราก็เราก็ เออคนอื่นก็ไม่สามารถทำเหมือนเราได้นะคะทำเป็นตัวตนจริงๆของเรา อยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดนะคะ ขอให้แบบอย่าให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ แต่ แต่หญิงเป็นคนคนหนึ่งที่ คือแบบอยู่อยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ อยู่แบบไหนอยู่แบบไหนอยู่ที่ไหนก็ได้ เป็นคนธรรมดานะคะ อยู่เมืองหลวงก็ได้ อยู่ตามจังหวัดก็ได้ อยู่บ้านนอกก็ได้นะคะ เป็นคนที่ ปรับตัวง่ายนะคะ เป็นคนที่ปรับตัวง่าย เข้าใจง่ายนะคะ ไม่ชอบเรื่องที่ไม่ชอบเรื่องเยอะ ไม่ชอบเรื่องวุ่นวายนะคะ ไม่ชอบปัญหาเยอะ เป็นคนที่นอนง่ายกินง่ายนะคะ ไปง่าย ไปไหนทำทุกอย่างคือง่ายง่ายที่สุดนะคะ ทุกท่านคะเราไปอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ เราก็มีความสุขนะคะ เราไม่ซีเรียสนะคะ เพราะชีวิตของเราเวลาของเรานะคะ คือถ้าเราอยากมีความสุขเราต้องทำยังไงนะคะ ทุกท่านคะความสุขเราต้องเราต้องอยู่ในใจเรา เราต้องเออเราต้องมีความสุขโดยตัวเองนะคะ เราไม่สามารถว่า รอให้คนนี้ทำให้เรามีความสุข รอให้คนนึงให้เขารักเรา รอให้คนนู้นเขาเข้าใจเรา มันไม่เหมือน มันไม่ได้ที่เราตั้งใจนะคะ ทุกท่านคะ ถ้าเราอยากมีความสุขจริงๆ เราต้อง ทำมันในตัวเองให้มันออกจากใจเรานะคะ นะคะสำคัญที่สุด คือเราต้องเข้าใจกัน เราต้องเข้าใจกัน ถ้าเรา จริงใจจริงใจกับคนอื่น คนอื่นก็จริงใจกับเรานะคะ แล้วก็ถ้า เขาคิดลบกับเรา เราก็ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ นะคะสำคัญที่สุดคือตัวเรา ถ้าเราอยากทำอะไร เรามีเป้าหมายอะไร เราก็ต้องทำ ต้องทำให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ต้องตั้งใจทำ แล้วก็ต้อง ตัดสินใจทำให้ไวที่สุด อย่า อย่าคอย อย่ารอเนาะ คนเราอะ อดีต ที่ผ่านมาไม่สำคัญ สำคัญวันนี้สำคัญที่สุดนะคะ และอยู่ที่นี่ยังไงทุกคนรู้ไหมอยากรู้ไหมอยู่บ้านนอกเป็นยังไงบ้าง มีความสุขแบบกันเองแบบ ไม่เรื่องเยอะทุกท่านคะไม่เรื่องเยอะอะไรแบบ อะไรก็กินได้อะไรก็แบบยังไงอะ เดี๋ยวไม่แน่เดือนหน้าหญิงจะลองไปทำหน้าของเขา ถูกไหม ตลก ตลกเพราะตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยไม่เคยทำหน้าเลยนะคะแต่ เดือนหน้าตอนนี้เขากำลังจะทำหน้ากันนะคะเดือนหน้าหญิงจะลองไปไปลงหน้าทำหน้ากับเขาเราจะทำยังไงบ้างจะ สงสัยแบบตลกมากเลยแบบสนุกมากใช่ไหม กำลังคิดอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างนะอยากลองอะไรที่ไม่เคยทำมาอยากลองเป็นคนที่ชอบลองของ อยากรู้อะไรที่ไม่เคยรู้ก็อยากรู้อยากลองทำดูว่าเป็นยังไงบ้างเราทำได้ไหม เราทำได้ไหมคนอื่นทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมคะคนอื่นทั่วโลก ก็ทำได้ทำไมเราทำไม่ได้เราก็ต้องทำได้เหมือนเขาสินะโอเคไหม <laughs> อยากรู้อยากลอง เออ ถ้าสงสัยแบบ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวยายหญิงเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวถ้าได้ได้ลงทำเหมือนเหมือนกับเขาอะ จะจะถ่ายคลิปเก็บไว้ดู <laughs> เพราะ เป็นครั้งแรกไงครั้งแรกในชีวิตของเราที่เราไม่เคยไม่เคยเจอไม่เคยทำมันอะเนาะเราก็อยากถ่ายเก็บไว้ดูเนาะ